Realme Race Pro จะเป็นมือถือตัวแรกของโลกที่รองรับ 160 Hz refresh rate พร้อมเปิดตัว สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Realme นะครับเจ้า realme Race Pro เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยจากปากของรองประธานนะครับหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทางคุณซูฉีนะครับคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นรองประธานของทาง Realme เลยนะครับก็มีการโพสต์ ออกมาทางเว่ยโป๋นะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ จะรองรับนะครับ 160 Hz refresh rate และ ในวันเวลาในการเปิดตัวเนี่ยแน่นอนว่าเปิดตัวหลังวันตรุษจีนหรือว่าหลังวันปีใหม่ของจีนนะครับซึ่งตรงกับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ข่าวของเจ้าตัวลายการผลิตเจ้าตัว Race ของ Realme เนี่ยนะครับก็มีมาตั้งแต่ตอนที่Qualcomm เนี่ยเปิดตัวเจ้าตัวชิป Snapdragon 888 นะครับหลังจากที่เขาเปิดตัว Snapdragon 888 ปุ๊บเนี่ยทาง Realme เองเนี่ยก็เปิดตัวเลยว่าเขาจะเปิดลายการผลิตใหม่นะครับของ Realme ที่ชื่อว่า Race Line นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยสเปค หน้าจอที่เรารู้กันตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือหน้าจอจะอยู่ที่ 6.8 นิ้วนะครับเป็น OLED Screen ส่วนตัวผมเนี่ย สำหรับมือถือนะครับ 6.8 นิ้วหรือว่า 6.9 นิ้วเนี่ย กำลังชอบเลยตอนนี้นะณตอนนี้เพราะว่ามือถือที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือเจ้าตัว LG V60 นะครับตัวนั้นเนี่ยหน้าจออยู่ที่ 6.8 นิ้วเวลาใช้เนี่ยมัน ดูแล้วมันไม่มึนตา มันเห็นทุกอย่างเต็มตาเต็มจอมากกว่านะครับส่วนเจ้าตัว resolution ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 3,200 คูณ 1,400 และแน่นอนนะครับเจ้าตัว realme Race Pro เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเป็นหัวข้อตอนเริ่มต้นนะครับ จะได้ใช้เจ้าตัว High Refresh Rate ตัวแรกนะครับ 160 Hz refresh rate ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมารอดูการรีวิวแล้วก็การเปิดตัวด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้เนี่ย ตัว RAM เนี่ยจะให้เรามาถึง 12 GB นะครับส่วนตัว ROM เนี่ยจะมีทั้ง 128 นะครับมี 256 แล้วก็มี 512 กับเจ้าตัว LPDDR5 ด้วยส่วนแบตเตอรี่ที่เขาจะใส่มาให้เรานะครับจะใส่มาให้เราถึง 5,000 mAh นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติ ของปี 2021 แล้วเพราะว่าเจ้าตัวชิป Snapdragon 888 เนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็แรงพอสมควรนะครับ ส่วนแต่ตรงนี้สิเป็นจุดเด่นนะครับของทางค่ายพี่เขาด้วยนะครับ ก็คือทาง Oppo แล้วก็ Realme เนี่ยนะครับ ก็คือเจ้าตัว Fast Charge นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะชาร์จเร็วถึง 125 วัตต์ Fast Charging นะครับ มาพร้อมกับ Android 11 และ Realme UI 2.0 นะครับ คือสำหรับคนที่เป็นแฟนๆของ Realme เนี่ยน่าจะเห็นภาพหลุดของเจ้าตัว Realme Race Pro เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวกล้องเนี่ยจะใช้เซ็นเซอร์หลักนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ 64 ล้านเมกะพิกเซล ซึ่ง มันก็ถือว่าใช้งานได้ดี แต่ว่าอยากจะให้มีการพัฒนามากกว่านี้ เพราะว่าราคาเดี๋ยวเรามารอฟังว่าราคาเนี่ย จะ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ย เพราะว่าเจ้าตัว Realme Race Line เนี่ยมันออกมาเนี่ยนะครับ ทาง Realme เองก็เลยสร้าง Account ใหม่นะครับ ในเว่ยโป๋เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะใช้ code name ของตัวนี้เนี่ยก็คือใช้ code name คำว่าข่อย นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยทางด้านรูปร่างลักษณะทางด้านฝาหลังเนี่ยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัว Realme X7 Pro นะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะมีตัวหนังสือเขียนว่า Dare to Leap นะครับ ซึ่งทุกคนที่เห็นเจ้าตัวมือถือ X7 Pro เนี่ยก็น่าจะเห็นความคล้ายคลึงกัน เราจะมาพูดถึงความเร็วของการชาร์จเร็วของเจ้าตัว 125 วัตต์ Ultra Dart นะครับเขาใช้ชื่ออันนี้เป็นชื่อของทาง Realme นะครับ ก็มีการระบุว่าถ้าเกิดว่าเราจะชาร์จเนี่ยจาก 0 ถึง 41%เนี่ยใช้เวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง 5 นาทีครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะชาร์จให้มันเต็มเนี่ย ก็ทิ้งไว้ เราไปทำนู่นทำนี่ก็ได้ 20 นาที แบตเต็มนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเหมาะมากสำหรับชีวิตคนทำงาน ซึ่งเหมาะกับชีวิต ที่เร่งรีบของคนทำงานมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจ้าตัว 125 วัตต์ Ultra Dart มาจริงๆเนี่ยจะเป็นมือถือ ที่ชาร์จเร็วที่สุดนะครับในปี 2021 นะครับสำหรับเจ้าตัว Realme Race Pro ตัวนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของราคานิดนึงดีกว่า ตัวนี้เนี่ยราคาฟังแล้วค่อนข้างน่าตกใจนิดนึง เพราะว่าเขาจะเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 5,000 หยวนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเงิน US เนี่ยจะอยู่ที่ 765 เหรียญ US ดอลลาร์ ซึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเงินไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 23,000 บาท ซึ่ง สำหรับ Snapdragon 888 แล้วก็แบรนด์ Realme เนี่ย ส่วนตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแรงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะต้องมารอดูการเปิดตัวอีกทีหนึ่งเชื่อว่าในอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะมีข้อมูล เพิ่มเติมมาอีกนะครับ วันนี้เนี่ยทุกคนคิดว่าเจ้าตัว Realme Race Pro น่าสนใจมากแค่ไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสริญๆนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ เสียงนกดังมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe